สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Somjit in Denmark วันนี้ลูกสาวคนโตพามาเลี้ยงอาหารอีกแล้วค่ะ มาที่ร้านอาหารที่ใหม่ อยู่ไม่ไกลจากบ้านของลุงเท่าไหร่อยู่ในเมืองเนี่ยค่ะ วันนี้ก็มากินอาหารเป็นบุฟเฟ่ต์เป็นอาหารปิ้งย่างด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
ลูกสาวคนโตกำลังเลือกเมนูอาหารอยู่ค่ะ
นิกิลี่ไหม
ตรงนี้จะเป็นเตาปิ้งย่างค่ะ
Hvordan er det,
บรรยากาศในร้านค่ะ ตรงเนี้ยเป็นที่ดูดควันขึ้นไป จะเรียงไว้ตามโต๊ะค่ะ คนก็มานั่งกินกันเยอะอยู่ค่ะเพื่อนๆ เมนูอาหารเขาก็จะมีรูปภาพให้ดูด้วยค่ะ
อะไร พี่แป้งลูกชิ้นพี่แป้งสวีนี่คือจะเอาเนี่ยเหรอชิ้นใหญ่เหรอ ที่ให้ยายไปชิ้น
สั่งมาแล้วต้องกินให้หมดด้วยใช่ไหม กินไม่หมดโดนปรับป่ะเนี่ยร้านเนี้ย
ครับ
โดน ห้ามกินทิ้งกินขว้างค่ะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นอาหารที่เขาใส่ถาดไว้ แต่ทางด้านล่างนี้จะมีความร้อนอยู่ค่ะ มีของทอด
Hvad er de kommet på?
กุ้งเอาชีส
Er det ost?
Ja, ost, ja.
Det var da sjovt noget, hva'?
Du skal ikke tage for meget, fordi du Bang har bestilt rigtig meget. ลูกสาวได้จองอาหารเป็น เมนูที่จะมาย่างค่ะ
ซอสกันเองนะคะ
เขาบอกว่าอย่าเพิ่งกินไอ้พวกอาหาร <laughs> ที่เป็นของที่เขาเอามาจัดวางไว้นี่ก่อน นี่
ทำซอสกันเองนะคะ
อันนี้เป็นซอส ต้องผสมเอาเองมีหลายอย่างนะ
มีบอกข้างบน
มีบอกไว้ว่ามีอะไรบ้าง
แล้วก็มีซีจิ้มซีฟู้ด
โอ้ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยอ่ะ นี่ค่ะสลัด แล้วก็ผลไม้ มีกิมจิด้วยค่ะ ปรุงตักมาแค่นี้ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีอาหารปิ้งย่าง นี่ของลูกสาว มีกิมจิด้วย ผักสลัด
Okay. ครับ
<laughs> ลูกบอกว่าอย่าตักมาเยอะ เดี๋ยวจะมีอาหารมาเพิ่มอีก เดวิดกินอะไรบ้างอ่ะ ไหนดูสิ อ๋อ เดวิดก็ตักมาไม่เยอะเหมือนกัน กุ้งอบชีส น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะเพื่อน
แค่ไหนคะ ให้ลูกเปลี่ยนเด่นปล่อยแล้ว
Det skal godt med.
อาหารที่เราสั่งเขาก็เอามาให้แล้วค่ะ อันนี้เป็นปลาหมึก มีหอยด้วย อันนี้จะเป็นเนื้อสัตว์ค่ะ จะเป็นผัก ลูกสาวเอาอาหารใส่ลงไปในเตาย่างแล้วค่ะ ตรงด้านล่างของเตาย่างเขาจะใส่กระดาษลงไปข้างล่าง แล้วก็เอาอาหารวางย่างข้างบน กระดาษอีกทีนึง
อืม
Og så overvejer jeg
Nå, hvor lang tid skal du være der?
วะ
Hvad er det, du bruger til at komme derover?
บ้านเราเวลาเขาย่างเขาจะไม่มีกระดาษไว้ข้างล่างแบบนี้นะ ที่นี่เขามีแปลกดีเหมือนกัน ลูกสาวว่าเวลาสีเริ่มเกรียมๆเขาก็จะมาเปลี่ยนกระดาษใหม่ให้เขาไม่ให้เรากินสีมันดำๆอะเนาะเขาคงไม่อยากให้เรากินของไหม้มั้ง
Mine briller, far. Mine briller.
ลูกสาวสั่งซูชิมาเข้ามาวางให้แล้วค่ะ
Wasabi. เอาอะไร
เราจะกินเท่าไหร่ก็ได้ค่ะเพื่อนๆแต่ว่าเราต้องกินให้หมดนะ
ห่อผักดีกว่า เล็ก
Og normalt kan jeg ikke lide kærlighed. Når jeg har min type. Men jeg tror, siden jeg fortalte min type til vennegruppen, så var han bare, så sagde han til mig, han skrev til mig, kan du godt lide Ben med mig, som jeg snakker om, kan du huske det sagde? Ja, altså jeg synes bare, det skal lade sådan noget være, når man er venner, ikke? Men
นี่กินได้แล้วเนี่ย
น้ำจิ้มอร่อยมาก
Er den færdig? Den der.
Er den ikke?
Den er østeren.
Er den ikke?
เออใส่กิมจิด้วยแดนก็ชอบกินกิมจิอะเพื่อนๆอร่อย มีรสเปรี้ยวด้วยนะ
Why
หอยย่างคำใหญ่ๆนะเพื่อนห่อผัก
Han er nej, okay.
น้ำจิ้มบงใส่วาซาบิด้วย ขึ้นจมูกอะ
Men ja, og så
วันนี้ทุกคนหิวมากๆเลย เวลามากินบุฟเฟ่ต์ต้องกินตอนเวลาที่เราหิวหิวๆนะ
Okay. Du kan lige forstå.
ห่อผักเนี่ย
Sådan der, de kan bare finde på at sådan sige, ej, du
Klassekammerat.
Nå.
Vi det så også meget.
Gør du ikke også det? Gjorde du ikke også det dengang?
เห็ดย่างกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดหอม
Jeg synes, det er meget sjovt.
Ja.
Jeg sagde til hende,
Nej,
hvordan
กระดาษข้างล่างเริ่มไหม้แล้ว เดี๋ยวเรียกเขามาเปลี่ยนได้แล้วลูก ให้เดวิดสั่งอาหารก่อนค่ะ เดวิดสั่งเป็นหรือเปล่าน่ะ
สั่งได้ครับ จะเอาหมูกี่อันล่ะครับ
ถามพี่แป้งเอากี่อัน
อันหนึ่งอัน
คุณสั่งอะไรอีก เห็ด
สั่งแล้วครับ
โอเค เดวิดจะเอาเหรอ
จะเอาด้วย จน
Måske lillebror bedre. Den billigste.
ใช่มือเลย
อะไรบิด
Oh, har I bestilt mere?
Der er en sovs
โกน ลูกสาวเขาสั่งอะไรมาไม่รู้เป็นของญี่ปุ่น เครื่องดื่ม
นะ
Det smager
หวานไหม
อร่อย ครับ
Just saying.
ตอนนี้เขาเอากระดาษมาเปลี่ยนให้ใหม่แล้วค่ะ เอากระดาษมาเปลี่ยนเสร็จแล้วเขาฉีดน้ำมันลงไปข้างบนเนี้ย
Jutland?
แล้วเราก็เอาของย่างได้ใหม่ๆ กุ้งมาแล้ว
Hvilket land er du fra?
My name is David and I'm from Deutschland.
<laughs>
I'm from Holland. Holland.
From
My name is Natalie and I'm from
Sverige. Åh nej, farmand. Farmand, du er ikke svensker, nej.
<laughs>
Jeg kommer fra Sverige. Nej, farmand. Ikke svensker.
Jeg David, må jeg bede om mere ice cube?
Nej, ice cube.
แปลว่าอะไร Ice cube.
Ice
Ice cube.
Ice cube. Hvad er det for noget?
Det må du sige sådan ice cube. Det lyder som Cuba.
No, Ice scoop.
Nej, nej, nej.
เห็นน้องมาตั้งแต่เล็กๆค่ะเพื่อนๆ ลูกสาวคนโต
Cube.
ตั้งแต่ตอนปูเมท้อง
Ice cube.
Nej, du sagde, det var helt forkert lige før.
ตอนนี้โตเท่ากันแล้วคุยกันได้แล้ว
Ice cube.
Ja, Ice Cube.
ไปไหนก็เอาน้องไปด้วย วันนี้หลานชายพาคินไม่ได้มาด้วยนะ พ่อเขามารับไป นาตาลีต้องกินให้หมดนะ ถ้าไม่งั้นโดนปรับนะลูก
Eller
<laughs>
det var godt.
Det var godt.
Vi vil gerne bestille mere.
สั่งหมูมาอีกแล้วค่ะ หมูขายดีมาก ย่างกรอบๆเดวิดก็ชอบกิน เดวิดต้องกินเยอะๆนะหมูอ่ะ จะได้อ้วนๆ
ครับ
วันนี้เดวิดสั่งชูชิมาหลายถาดเลย เดวิดกินหมดไหมเนี่ย
กินหมดครับ
เดวิดกินมาก
ระวังไว้เนอะ
Er du okay, farmand?
นาตาลีไปตักไอศครีมมาแล้วค่ะ กินปิ้งย่างเสร็จแล้วก็ไปตักผลไม้มา ก็จะมีแคนตาลูป มะเขือเทศ แล้วก็ส้ม แล้วก็ไอศครีมค่ะ ไอศครีมนี่มีทั้งหมด 4 รสชาติ ปรุงตักมาทั้งหมด 3 รสด้วยกัน แดนตักไอศครีมมาแล้วค่ะ นะผลไม้แดน แบ่งกันกิน
อืม อืมอร่อยมากครับ
มะเขือเทศอร่อยอ่ะ
For sacrifice din mave. Og tegning bare.
Hvem er det?
Så må det her. Men jeg kan ikke lide is.
Yeah. กาแฟมาค่ะ
It's for me. Ikke Jessica. Thank you.
Imagine, hvis jeg spiller på mig.
วันนี้พาคุณแม่และทุกคนมาเลี้ยงข้าวค่ะ เพราะว่าคุณแม่ไปช่วยดูลูกชาย2 วัน ตอนแป้งไปทำงานค่ะ
ตอนนี้ทางร้านเขาเริ่มเก็บอาหารใส่กล่องแล้วค่ะ ที่เดนมาร์กเนี่ยเขาจะมีเว็บไซต์ค่ะเพื่อนๆ เวลาอาหารที่เหลือจากทางร้านหรือไม่ก็จะเป็นผัก เป็นพวกขนมปังอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะเก็บใส่กล่องไว้
Ikke sige, hvad det er, så gør.
จากราคาสมมติว่า100 บาทแล้วเขาจะลดเหลือประมาณ 40 บาท มีเป็นเซตเซต มีหลายที่เลยค่ะที่โคเปนเฮเกนเขาไม่ทิ้งอาหารค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้ประเทศไทยมีหรือเปล่า คนที่ว่ามีเงินน้อยก็มาสั่งอาหารกินได้ แต่ว่าต้องรอให้ร้านเขาปิดก่อนค่ะ
หนูเคยสั่งกันมากินกับน้องกันอะ
Min far siger,
กว่าจะได้กินอะ3 ทุ่ม 4 ทุ่ม
<laughs>
ต้องรอร้านเขาปิดก่อน
Men nej, det lød
มันก็มีวิธีประหยัดเงินได้ค่ะสำหรับคน
Ligesom min far.
ที่ไม่ค่อยมีเงิน อยู่ยุโรปก็ไม่ใช่มีคนมีเงินทุกคนหรอกเพื่อนๆบางคนก็ไม่ค่อยมีเงินเท่าไหร่หรอก ตอนนี้คนก็เริ่มกลับกัน
Ej, det skal jeg sige til hende. Hun synes, det er ret sjovt.
ตอนนี้พวกเราก็อิ่มกันแล้วค่ะ ลูกสาวไปจ่ายตังค์แล้ว
Men ja.
Nå. Alle østeuropæiske lande og
ลูกสาวมาส่งแล้วค่ะ
ไม่ใช่ฟ้า
อ่ะคุณแม่ไปละตามใจมากนะลูก
ไม่ถึงอ่ะ
เอาไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงอ่ะเจอกัน
พี่แป้งเหงา
เจอกันนะครับ
นอนกับพี่แป้งนะ
กลับบ้านไปนอนแล้ว
พี่แป้ง
นาตาลีอยากให้พี่นอนด้วย อาไฮ ลูกสาวมาส่งกลับถึงบ้านแล้วค่ะเพื่อนๆแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย